อ่ะครูจะเล่าให้ฟังอันนี้เป็นเรื่องที่ครูเรียนมาแล้วครูอยากเอามาส่งต่อทุกคนรู้ไหมว่าทำไมชีวิตครูดี เพราะครูอะค่ะเรียนรู้เรื่องของการพูดทุกคนคะ คำพูดเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดอะไรให้มันติดปากคำพูดมันจะจูนกับสมอง คำพูดกับสมองพอมันจูนกันนะคะประจุบวกประจุลบมันทำงานคู่กัน หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่า คำพูดประกาศสิทธิ์วาจาประกาศสิทธิ์นะคะทำไมถึงเป็นประกาศสิทธิ์เพราะเราพูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนคำพูดนั้นมันเป็นประกาศสิทธิ์ เมื่อไหร่ที่เราพูดทุกคนฟังให้ดี เวลาเราพูดว่า เวลาเราบอกลูกเราอะค่ะ ระวังนะอย่าทำแก้วแตก ลูกเราจะทำแก้วแตกทันที เวลาเราบอกว่า ทำไมปวดหัวอย่าปวดหัวนะอย่าปวดหัวอย่าปวดหัวเราจะยิ่งปวดหัว จิตใต้สำนึกจิตสำนึกจิตเหนือสำนึกพวกนี้ค่ะมันเป็นเรื่องจริงทางวิทยาศาสตร์นะคะไม่ใช่เรื่องหมู่ คำพูดทำงานร่วมกับสมอง ไม่มีคำพูดไหนไม่ทำงานร่วมกับสมอง เพราะฉะนั้นทำไมครูสำเร็จทำไมครูรวยทำไมครูถึงมีอะไรอย่างที่ครูปรารถนาตลอดเลยทำไมอยู่ๆพ่อก็มาอยู่กับครูเหมือนที่ครูปรารถนา ทุกคนคะพลังคำพูดเราเหนือทุกสิ่งเลยเพราะเราพูดจนมันเป็นวาจาประกาศสิทธิ์ ครูพูดตลอดเลยค่ะว่าครูเป็นคนเก่งสวยและรวยมากมีสมองอัจฉริยะมีสติปัญญาดีเป็นเลิศมีสมองพันล้านหมื่นล้านมีสมองมหาเศรษฐี ทุกคนเชื่อไหมคำพูดของครูติดปากทั้งตอนจะนอนทั้งตอนตื่น ทั้งตอนเข้าห้องน้ำทั้งทุกอิริยาบถที่นึกขึ้นได้เราจะพูดหรือเห็นกระจกปุ๊บครูจะพูดทันทีโอ้โหวันนี้สวยนะเนี่ยสวยมากหุ่นดีมากทุกคนเห็นไหมยิ่งนับวันครูยิ่งหุ่นดีเฮ้ยครูหุ่นดีมากครูสวยมาก ก็เพราะครูจูนตัวเองทุกวันเลยอ่ะทุกคน หน้าท้องแบนเรียบหน้าท้องแบนเรียบฉันสวยมากฉันเก่งฉันมีสติปัญญาดีเป็นเลิศ ครูจะไม่ตำหนิตัวเองเลยไม่ว่าใดๆทั้งสิ้น เวลาเรามีอาการปวดหัวฟังนะ ไมเกรนมาปวดหัวครูจะบอกว่าอ้ายฉันเป็นคนแข็งแรงมากผ่อนคลายสบายสบายผ่อนคลายสบายสบายแต่บางคนปวดหัวโอ๊ยไมเกรนมาทุกคนไมเกรนมา บอกผัวบอกลูก โอ๊ยอย่าพูดดังนะอย่าเปิดเสียงครูพี่พรดังนะไมเกรนมาได้ยินเสียงครูพี่พรแล้วไมเกรนนะคะหลายคนเป็น คุณจะยิ่งปวดหัวค่ะ เพราะคุณน่ะไปเรียกมันเข้ามา ทุกคนเมื่อไหร่ที่ครูค่ะรู้สึกว่าครูปวดหัว ครูจะบอกว่าผ่อนคลายสบายสบายยิ้มนะคะผ่อนคลายสบายสบายผ่อนคลายสบายสบาย ทุกคนแป๊บเดียวค่ะเราจะรู้สึกว่าเราผ่อนคลายสบายสบาย เพราะฉะนั้นคำพูดคำเขียนหรือคำอวยพรของครูค่ะมาจากการกรองก่อนทุกครั้งเลยนะคะจะกรองก่อนเสมอหรือการพูดหรือการเจรจาเพราะฉะนั้นค่ะดูชีวิตครูเป็นหลักว่าทำไมครูดีขึ้นทุกมิติเพราะการพูดต้องกรองก่อน แล้วต้องดูด้วยนะว่าสิ่งที่เราพูดโอเคนะคำพูดนี้มันเป็นลบเราไม่พูดเราใส่คำบวกตีแทนไปอย่างเงี้ยค่ะมีคำว่าจนเราไม่ชอบจนเราไม่ใส่คำว่าจนจนกว่า ไม่เอาเปลี่ยนหาอะไรคำว่าแทนคำว่าจนกว่าเหมือนเราสอนลูก ใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อยนะเงินมันหายาก ทุกคนฟังนะถ้าเราบอกลูกเราว่าใช้เงินประหยัดประหยัดนะลูกแล้วลูกจะรวย อ่ะโอเคเด็กจะรู้จักประหยัดแล้วเด็กจะรวย หาเงินถ้าเราไปสอนลูกว่าประหยัดประหยัดหน่อยนะเงินมันหายากยิ่งทุกวันนี้ดูดิข้าวยากหมากแพง รับเต็มเต็มตั้งแต่เรื่องให้ลูกอดอดอยากอยากประหยัดดิลูกมันตีความไปแล้วว่าอดอดอยากอยากข้าวยากหมากแพงหาเงินยากเด็กมันเอาสิ่งนี้ไปใส่ไว้ในหัวมันจะยังไม่ออกผลตอนนี้ทุกคนมันจะไปออกผลตอนเด็กเริ่มมีความคิด นะคะ เด็กก็จะตีประมวลผลตามสมองของเด็กว่า จนข้าวยากหมากแพงเงินหายากเด็กจะไม่รวย เด็กจะต่อยอดไม่เป็น แต่ถึงแม้วันนี้เขาจะไม่รับฟังสิ่งที่เราพูดเราจงพูดด้วยวาจาประกาศสิทธิ์ค่ะ สมมุติวันนี้ครูห้ามคุณอย่าเห็นช้างดำนะห้ามเห็นช้างดำนะอย่าเห็นช้างดำเด็ดขาดตอนนี้ช้างดำเต็มหัวพวกคุณเลย เห็นไหมอย่านะทุกคนขอร้องอย่าเห็นช้างดำนะอย่าเห็นช้างดำอย่าให้สมองเห็นช้างดำ ตอนนี้พวกคุณกำลังจะมองช้างดำค่ะ ในสมองของคุณจะมีช้างดำเต็มหัวไปหมด นั่นคือสมองของคุณประมวลผลไม่ได้ค่ะว่าอย่าคืออะไรรู้แค่ว่าช้างดำช้างดำช้างดำ เพราะฉะนั้นทุกคนนี่คือพลังคำพูดที่ครูเอามาให้คุณมันเป็นวาจาประกาศสิทธิ์จริงๆนะคะ วันนี้คุณอาจจะไม่เชื่อครู แต่ถ้าคุณเจอแบบครูแล้วคุณจะรู้